มองเห็นเลยครับ บอกกิโลเมตร บอกระดับแบตเตอรี่ครับ บอกโหมดการขับขี่ บอกโหมด P กด P หนึ่งครั้งขึ้น ศูนย์ ศูนย์ ก็คือบิดคันเร่งได้เลยครับ เดี๋ยวลองบิดดูหน่อยนิดนึงนะครับ หน้าไมล์เดี๋ยวดูครับ ประมาณนี้ เสียงหวานๆเลยครับ ขึ้นประมาณ เก้าสิบเก้า โรงงานเคลมไว้ว่าลงพื้นก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบห้า นะครับ ความเร็วประมาณนี้ ให้มีให้ครบๆเลยส่วนตัวเบาะ ประมาณนี้ครับ ทรงเขาเบาะด้ายแดง ประมาณนี้สวยมาก รถรุ่นนี้ที่ผมชอบว่ามันขี่ดียังไงนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมลองขออนุญาตนั่งให้ดูประมาณนี้ เขาจะนั่งอยู่ทรงเขาจะประมาณนี้นะครับ ก็คือที่วางเท้าเขาอยู่ลึก เพราะแบตเตอรี่เขาอยู่จุดนี้นะครับ มันจะทำให้เรานั่งสบายนะครับ เพราะขาเราจะไม่ชันมาก มีที่พักเท้าหลังสำหรับคนซ้อนประมาณนี้ โอเค มาดูใต้เบาะนิดนึงครับ จุดเด่นของเขาเลย มาดูนี้นิดนึงครับ ใต้เบาะเขาเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็แบตเตอรี่เขาอยู่จุดนี้ เวลาเราทำเป็นแบตลิเธียมเพื่อจะยกออกมาชาร์จ เราก็ทำได้ ประมาณนี้